สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Math-th นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของการหารทศนิยมกันต่อนะครับ ซึ่งจำได้ไหมครับ ก็มี สอง วิธีก็มีเศษส่วนใช่ไหมครับ เศษส่วนกับเลื่อนจุดนั่นเองนะครับ ครับ ก็ตรงนี้นะครับมันจะเป็นแบบฝึกหัดของน้องนะครับ หน้า หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็ให้ทำต่อนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกจงหาผลหารของทศนิยมนั่นเองนะครับ เขาไม่ได้กำหนดมานะครับ เขาไม่ได้กำหนดมาว่าให้ใช้วิธีไหน เพราะฉะนั้นน้องจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ จะใช้เป็นเศษส่วนก็ได้ หรือจะใช้เลื่อนจุดได้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เราเรียนเราเรียนเรื่องการหารทศนิยมนะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะใช้พี่จะไม่ใช้วิธีเศษส่วนแล้วนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราเรียนเรื่องการหารเศษส่วนไปเยอะแล้วนะครับ ในบทที่แล้ว บทนี้มันเป็นการหารทศนิยม เพราะฉะนั้นพี่ขอใช้วิธีการเลื่อนจุดนะครับ พี่จะขอใช้วิธีการเลื่อนจุดนะครับ เพื่อที่ว่าอะไรครับ เพื่อที่ว่าน้องจะได้หารทศนิยมแบบการใช้วิธีการแบบการเลื่อนจุดนะครับ น้องจะได้แบบชำนาญชำนาญนะครับ ในการเลื่อนจุดนั่นเองนะครับ นี่คือเหตุผลของพี่นะครับอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะเน้นการเลื่อนจุดนะครับ พี่จะไม่ทำแปลงเป็นเศษส่วนให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันพอมันเป็นเศษส่วนแล้วมันก็จะไปซ้ำกับบทที่แล้วนะครับ การคูณเศษส่วน โอเค เริ่มกันเลยครับ จงหาผลหารทศนิยมนะครับ อ่า คลิปก่อนหน้านี้เรามานั่งคูณกันแล้วนะครับ เช่น ศูนย์จุดสี่ นะครับ คูณด้วย สิบ แล้วก็ สาม คูณด้วย สิบ ใช่ไหมครับ ได้ สี่ ได้เท่ากับ สามสิบ อ่า ให้น้องตัดขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ ให้น้องดู ให้น้องดูในใจนะครับ ให้น้องพยายามดูในใจนะ ดูในใจ คิดในใจให้ได้นะครับ ไม่ต้องเขียนนะครับ อ่ะ โอเค ดู ดูคิดในใจเลยนะครับ ตัวตั้งใหม่เป็นอะไรครับ สามหาร ศูนย์จุดสี่ ตัวตั้งใหม่เป็นอะไรครับ สามสิบ หาร สี่ นั่นเองนะครับ อ่ะ ตั้งหารเลยครับ สามสิบ หาร สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ สามสิบลบยี่สิบแปด เหลือสอง หลังจุดมีศูนย์นะครับ ทศนิยมผลลัพธ์ก็มีทศนิยมด้วย ดึงศูนย์ลงมาเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นยี่สิบ สี่อะไรได้ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ลบกันเหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ เจ็ดจุดห้า นั่นเองนะครับ นะครับ พยายามดูให้ออกนะครับ คิดในใจให้ได้นะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ อ่าเขียนตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ตัวใหม่ได้เป็นอะไรครับ ตัวนี้เลื่อนไปสองจุดนะครับ ตัวนี้ก็เลื่อนไปสองจุดเหมือนกัน ก็เป็น ยี่สิบห้า หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วยห้านะครับ ไม่ต้องตั้งหารนะครับ ห้าหารยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ครับ ได้ห้าครับ เป็นคำตอบนั่นเองครับ เห็นไหมครับ อ่ะข้อต่อไปเลยนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้เลื่อนไปสามจุดนะครับ เลื่อนไปสามจุดแสดงว่านี่เลื่อนมาสามจุดจาก แปดจุดหนึ่ง กลายเป็นอะไรครับ แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมครับ อ่า หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วยสาม ก็ตั้งหารเลยครับ สามตั้งหารด้วย แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ สาม สอง หก แปดลบหกเหลือสอง หนึ่ง หนึ่งลงมา สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ลบกันเหลือศูนย์ ก็จบแล้วครับ เหลือศูนย์ สามหารศูนย์ได้ศูนย์ สามหารศูนย์ได้ศูนย์ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ สองพันเจ็ดร้อย ครับ เป็นคำตอบ ฝึกคิดในใจนะครับ ข้อที่สี่ครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสอง หาร หนึ่งจุดหก นะครับ ตัวหลังเลื่อน หนึ่งจุด แสดงว่าคูณแค่สิบนะครับ เพราะฉะนั้นศูนย์ข้างหน้า ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสอง กลายเป็น หนึ่งจุดเก้าสอง นั่นเองนะครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย สิบหก ครับ ตั้งหารเลยครับ หนึ่งจุดเก้าสอง นะครับ หนึ่งจุดเก้าสอง ก็หารไม่ได้ใส่ศูนย์นะครับ สิบหก หารศูนย์ไม่ได้ใส่ศูนย์ ใส่จุดให้ตรงกับทศนิยม เอ้ย จะใส่จุดทศนิยมให้ตรงกับตัวตั้งนะครับ แล้วก็ สิบหก หาร สิบเก้า ได้หนึ่งนะครับ สิบหก นั่นเอง เก้าลบหก เหลือสาม ดึงอะไรลงมา ดึงสองลงมา สิบหก คูณสองได้ สามสิบสอง ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่ครับ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นั่นเองครับ เป็นคำตอบครับ ข้อต่อไปเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ เลื่อนจุดนะครับ เลื่อนจุดนะครับ เลื่อนจุดยังไงครับ เลื่อนหนึ่งจุดนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวหารมีมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ เลื่อนจุดข้างหน้าได้เท่าไหร่ครับ ได้จาก หนึ่งจุดสามเก้าห้า กลายเป็น สิบสามจุด เก้าห้า นั่นเองครับ หารด้วยอะไรครับ หารด้วย สี่สิบห้า นั่นเองครับ เสร็จแล้วก็ตั้งหารเลยครับ อย่ารอช้าครับ สิบสามจุดเก้าห้า นั่นเองนะครับ สี่สิบห้า หาร สิบสาม ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ ก็ใส่ศูนย์นะครับ เติมจุดให้มันนะครับ แสดงว่าต้องหารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ใช่ไหมครับ สี่สิบห้า คูณอะไรได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไม่มีหรอกครับ ใกล้เคียงที่สุดก็คือ สาม นั่นเอง สาม ห้า สิบห้า ทดหนึ่ง ทดหนึ่งนะครับ สาม สี่สิบสอง ทดหนึ่งเป็น สิบสาม นั่นเองนะครับ เขียนให้มันตรงๆนะครับ เขียนให้มันตรงๆ ก็ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ลบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เหลือเท่าไหร่ครับ เก้าลบห้า เหลือ สี่ นั่นเอง ดึง ห้า ลงมานะครับ ก็ สี่สิบห้า คูณ หนึ่ง ได้ สี่สิบห้า ลบกันเหลือ ศูนย์ นะครับ จบแล้วครับ แสดงว่า ตอบเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสามเก้าห้า หาร สี่จุดห้า ได้ ศูนย์ จุดเท่าไหร่ครับ สามหนึ่ง นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปด หาร ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ตัวหารเลื่อนสามนะครับ ตัวข้างหน้าก็ต้องเลื่อนสามด้วย อ่ะ ตัวข้างหน้าเลื่อนสามได้เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปด นั่นคือ หนึ่งพัน กับอีก แปด นั่นเองนะครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วยเลื่อนมากลายเป็นเท่าไหร่แล้วครับ สิบสอง ก็ตั้งหารเลยครับ สิบสอง นะครับ หารด้วย หนึ่งพันแปด สิบสอง หาร สิบ ไม่ได้ สิบสอง หาร ร้อย ได้ สิบสอง แปด เก้า สิบหก หนึ่งร้อยลบเก้าสิบหก เหลือ สี่ ดึง แปด ดึงมา สิบสอง คูณอะไรได้ สี่ แปด สิบสอง คูณ สี่ นั่นเองได้ สี่สิบแปด ลบกันเหลือ ศูนย์ เป็นคำตอบครับ อ่า เศษเป็น ศูนย์ จบแล้วครับ เพราะฉะนั้นตอบครับ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ แปดสิบสี่ ครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ สามพันสี่ร้อยสอง หารด้วย ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับ เลื่อนจุดนะครับ เลื่อนจุด ข้างหน้ามันไม่มี มันไม่ต้องเลื่อนจุดแล้ว มันเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ หรือจำนวนนับนั่นเองนะครับ การที่มันคูณร้อยหมายความว่ายังไงครับ การที่มันคูณร้อยหมายความว่าจาก สามพันสี่ร้อยสอง กลายเป็น สามแสนสี่หมื่น ใช่ไหมครับ สองร้อย นั่นเองนะครับ คือเพิ่มจาก สามพันสี่ร้อย เพิ่มศูนย์ไปอีกสองตัวก็เป็น สามแสนสี่หมื่น นั่นเองนะครับ แล้วหารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย ห้าสิบสี่ นั่นเองครับ ตั้งหารเลยครับ สามศูนย์สี่ สองศูนย์ศูนย์ หารด้วย ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ หาร สามสิบ ไม่ได้ก็ต้องหาร สามร้อยสี่ นะครับ หารได้อะไรครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ หก มันจะเกินนะครับ เอา ห้า พอครับ ห้า สี่ ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้าทดสอง เป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับ สี่ลบศูนย์เหลือ สี่ สาม เจ็ด สามสิบ ลบ ยี่สิบเจ็ด เหลือ สาม อ่ะครับ เหลือเศษ ยี่สิบสาม ไม่เกิน ห้าสิบสี่ นั่นเองนะครับ ต่อไปดึงอะไรมา สอง ลงมานะครับ เมื่อกี้ใช้ ใช้ ใช้ ห้า ใช่ไหมครับ ได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ต่อไปนะใช้เท่าไหร่ครับ ใช้ หก นั่นเองนะครับ ก็บวกไปอีก ห้า สี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ ทดสองนะครับ หก ห้า สามสิบ สามสิบสอง นั่นเองนะครับ อ่า ลบกันได้เท่าไหร่ครับ สิบสอง ลบสี่ เหลือ แปด นะครับ สี่ถูกยืมมา หนึ่ง เหลือ สาม สาม ลบหนึ่ง เหลือ เอ้ย สาม ลบสอง เหลือ หนึ่ง เอง ก็เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่ง ศูนย์ ลงมา เราจะพอไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ถ้าไม่พอเดี๋ยวพี่ขอมาต่อตรงนี้ ห้าสิบหก นะครับ อ่ะ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ คูณอะไรได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ น่าจะประมาณ สาม นะครับ สาม สี่ สามสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง ห้า สามสิบห้า ตัวหนึ่งเป็น สิบหก นั่นเองนะครับ อ่ะ ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับ ลบกันเหลือ สิบ ลบสอง เหลือ แปด นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ยืมไปเหลือ เจ็ด เจ็ด ลบหก เหลือ หนึ่ง นะครับ เจ็ด ลบหก เหลือ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ดึงอะไรลงมาครับ ดึงศูนย์ลงมานั่นเองครับ ศูนย์ตัวสุดท้าย โอ้ ว่าแล้วทำไม แหม เอาพี่ขอโทษนะครับน้อง พี่ว่าแล้วมันแปลกๆ มันจะต้องหารลงตัวสิ นี่ สามสี่ศูนย์ ไม่ใช่ สามศูนย์สี่ นะครับ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ สามสี่ศูนย์ นะครับ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้อะไรครับ ใช้ หก เมื่อกี้ใช้ ห้า ใช้ หก นะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทด สอง นะครับ หก ห้า สามสิบ ทด สอง เป็น สามสิบสอง อ่ะ สิบ ลบสี่ เหลือ หก นะครับ สาม สี่ ถูกยืมเป็น หนึ่ง แล้ว สาม สาม ลบสอง เหลือ หนึ่ง ดึง สอง ลงมา พี่พยายามเขียนตัวเล็กๆนะ มันจะได้พอ ห้าสิบสี่ หารอะไรครับ ได้หนึ่งร้อยหกสิบสอง น่าจะประมาณสามนะ สี่ สามสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง ห้า สาม สิบห้าทดหนึ่งเป็นสิบหกง่ายพอดีเลย มันต้องเป็นอย่างนี้ครับ ห้าสิบสี่หารศูนย์ได้ศูนย์ ห้าสิบสี่หารศูนย์ได้ศูนย์ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ หกพันสามร้อย ครับ เป็นคำตอบ โทษทีนะครับน้องเนี่ยเขียนเลขผิดเฉยๆ อ่ะ ข้อต่อไปนะครับ สามจุดสามแปด หาร หนึ่งจุดสาม นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ตัวหารเลื่อน หนึ่ง จุด แสดงว่าคูณ สิบ นั่นเองนะครับ สามจุดสามแปด คูณ สิบ ได้เท่าไหร่ครับ สามสิบสามจุดแปด หารด้วยเท่าไหร่ครับ จาก หนึ่งจุดสาม กลายเป็น สิบสาม แล้วนะครับ อ่า ตั้งหารเลยครับ สามสิบสามจุดแปด หารด้วย สิบสาม นะครับ สิบสาม คูณ สาม ได้ สามสิบเก้า เกิน แสดงว่าคูณ สอง เป็น ยี่สิบหก นะครับ ลบกันเหลือ เจ็ด นั่นเองครับ ดึงอะไรลงมาครับ ดึง แปด ลงมา ใส่จุดหลัง สอง ให้ตรงกับตัวตัวตั้งนะครับ สิบสาม คูณได้ เจ็ดสิบแปด สิบสาม คูณ หก ได้ เจ็ดสิบแปด นั่นเองครับ ลบกันเหลือ ศูนย์ ครับ เป็นคำตอบนะครับ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ สองจุดหก ครับ อ่ะ ข้อต่อไป ข้อเก้านะครับ เจ็ดจุดหกห้า หาร เจ็ดสิบห้า นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า คูณอะไรครับ เลื่อนจุดตัวหารคูณ สิบ เพราะฉะนั้นตัวหน้าก็คูณ สิบ นะครับ จาก เจ็ดจุดหกห้า กลายเป็น เจ็ดสิบหกจุดห้า นะครับ หารจาก เจ็ดจุดห้า กลายเป็น เจ็ดสิบห้า นั่นเอง ก็ตั้งหารนะครับ เจ็ดสิบหกจุดห้า นะครับ หารด้วย เจ็ดสิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้า หาร เจ็ดสิบหก ได้ครับ ได้ หนึ่ง เจ็ดสิบห้า นะครับ หกลบห้า เหลือ หนึ่ง นั่นเอง ดึงอะไรลงมา ดึง ห้า ลงมานะครับ เจ็ดสิบห้า หาร สิบห้า ไม่ได้ อ่า เดี๋ยว อย่าลืมใส่จุดก่อนนะครับ ใส่จุดให้ตรงกับตัวตั้งนะครับ เจ็ดสิบห้า หาร สิบห้า ไม่ได้ใส่อะไรครับ ใส่ ศูนย์ นะครับ แล้วดึงอะไรลงมาอีกครับ ศูนย์ หลัง ห้า เป็น ศูนย์ นะครับ ดึงลงมานะครับ กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนั่นเองนะครับ เจ็ดสิบห้า คูณอะไรได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ สอง นั่นเองนะครับ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบกันเหลือ ศูนย์ นะครับ เป็นคำตอบจบยังครับ จบแล้วครับ เพราะเศษเป็น ศูนย์ แล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ หนึ่งจุดศูนย์สอง นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ อ่าข้อต่อไปนะครับ อ่าเขาบอกให้อธิบาย วิธีหาผลหาร ของ ศูนย์จุดสองเจ็ดสาม คูณ ศูนย์จุดสองหนึ่ง อธิบายวิธีการหาผลหารนะครับ น้องก็อธิบายไปเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เขียนเป็นขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ทำยังไงครับ ขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไง แปลง หาร แปลงตัวหาร แปลงตัวหาร ให้ เป็น จำนวนนับนะครับ แปลงตัวหารให้เป็นจำนวนนับ นะครับ แปลงยังไงครับ ก็ เอาอะไรครับ เอา ศูนย์จุดสองหนึ่ง แปลงให้เป็นจำนวนนับโดยการคูณ คูณอะไรครับ คูณหนึ่งร้อยนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมครับ กลายเป็นจำนวนนับแล้วนั่นเองนะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยการคูณหนึ่งร้อยก็ได้ครับ โดยการ คูณ หนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ แล้วก็อันดับสองครับ หลังจากแปลงตัวหารแล้วก็ต้องแปลงตัวตั้งด้วยนะครับ แปลงตัว ตั้งนะครับ ตาม จำนวน เดียว กับ ตัวหาร โดย คูณด้วยหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ ก็เอาตัวตัวตั้งมาเลยครับ ศูนย์จุด สองเจ็ดสาม คูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม นั่นเองนะครับ และ เสร็จแล้วขั้นตอนที่สามทำไงครับ ขั้นตอนที่สาม กำหนด ประโยคนะครับ สัญลักษณ์ใหม่ คือ คืออะไรครับ ประโยคสัญลักษณ์ใหม่ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม หารด้วย ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม หารด้วย ยี่สิบเอ็ด เสร็จแล้วทำไงต่อครับ ขั้นตอนที่สี่ นำมาหาร ได้ เลยนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อ หาคำตอบนั่นเองครับ หาคำตอบนะครับ ก็นำมาหารได้เลยครับ ก็เอา ยี่สิบเจ็ด โคจะไม่พอจังเลย ยี่สิบเจ็ดจุดสาม หารด้วยเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่ อ่า เดี๋ยว ขอเปลี่ยนสีก่อน ยี่สิบเจ็ดจุดสาม หารด้วย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ลบหนึ่ง เหลือ อ้อ พอ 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 ขยับลงมาหน่อย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ตั้ง หารด้วย ยี่สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ลบหนึ่ง เหลือ หก ใส่จุดให้ตรงกับ ตัวตั้งแล้วก็ดึง สาม ลงมา ยี่สิบเอ็ด คูณอะไรได้ หกสิบสาม ยี่สิบเอ็ด คูณ สาม ได้ หกสิบสาม นั่นเองนะครับ ลบกันเหลือ ศูนย์ นะครับ ก็จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ คำตอบคือ หนึ่งจุดสาม นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ ใครไม่ทัน จะลอกตามพี่ไปเลยนะครับ แต่พี่แนะนำว่าอย่าลอกนะครับ ห้ามลอกนะครับ ห้ามลอก ให้ไปเขียนเป็นความคิดของตัวเองนะครับ ความคิดใครความคิดมันนะครับ ห้ามลอกนะครับ <laughs> ก็เขียนยังไงก็ได้ครับ ให้ครูเข้าใจนะครับ เขียนไม่ต้องเหมือนกันนะครับ แต่ว่าลักษณะก็คล้ายๆเขียนอย่างนี้แหละครับ เขียนยังไงก็ได้ ขอให้มันมีความหมายประมาณนี้ ให้ครู ให้ครูอ่านแล้วเข้าใจนะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนพี่เป๊ะๆนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรื่องการหารทศนิยม ก็คลิปหน้า ยังมีอีกนะครับ พี่จะเอาแบบฝึกหัดมาให้น้องฝึกทำอีกนะครับ การหารทศนิยมนะครับ ใช้โดยการเลื่อนจุดนะครับ ก็คงมีอีกประมาณ สอง คลิปนะครับ มีอีกประมาณ สอง คลิปนะครับ จะจบเรื่องการหารทศนิยมนะครับ โอเค ติดตามให้ได้นะครับ สอง คลิปหน้านะครับ ก็จะจบแล้วนะครับ เรื่องการหารทศนิยม ใช้วิธีการเลื่อนจุดนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้หมดเวลาแล้ว ลากันไปก่อน สวัสดีครับ